เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่ยังไม่มีใครเคยทำเขาก็กำลังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอ่ะอันไม่รู้และอันก็ตอบไม่ได้ว่ามันจะได้ประโยชน์มากกว่าต้นทุนที่เราเสียไปหรือเปล่าตอบไม่ได้นะฮะเหมือนทำธุรกิจ
อืม ถูกพี่แขกก็ตอบไม่ได้นะพี่แขกก็ตอบไม่ได้
ถูกทำธุรกิ จทุกครั้งก็มีความเสี่ยงอันนี้ก็มีความเสี่ยงเช่นกันแต่อ่ะเป็นอันว่าอันนี้ความเห็นผมนะไม่เกี่ยวกับชอบไม่ชอบ
อืม
ผมว่าเขาทำแน่นอน นะครับและเขาจะสิ่งที่เป็นหลักการแน่นอนคือมีการกำหนดพื้นที่ขอบเขตการใช้แน่นอนนะฮะ6
อืม
เดือนแน่นอน ผมเชื่อว่าบล็อกเชนมาแน่นอน
อืม อืม
และผมเชื่อว่า มันมีอีกหลายอย่างที่มันชัดเจนแน่นอนว่ามันเกิดขึ้นแต่ในรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันมีการเปลี่ยนแปลง
จะต้องลงทะเบียนไหมจะอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยมันยังสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะว่ามันเป็นรายละเอียดเชิงเทคนิคทีนี้หลายๆคนก็มา discredit ว่าดูสิคิดไม่จบแล้วเอามานำเสนอประชาชนเปลี่ยนทุกวันวันนี้พูดอย่างหนึ่งวันนี้พูดอย่างหนึ่ง ก็ดีแล้วไงที่เขารู้จักเปลี่ยน
เพราะว่าแปลว่าเขาฟังนะ
เมื่อเห็นว่าไม่เวิร์ก
แปลว่าเขาฟังถูกต้องนะครับถ้าเขาพูดแทบตายแล้วเขาไม่เปลี่ยนเลยผมว่าเราก็จะบ่นไปอีกแบบหนึ่งว่าไม่ฟังเสียงประชาชนแต่พอเราบ่นไปหรือมีเสียงสะท้อนมาแล้วเปลี่ยนก็บอกอ้าวเนี่ยดูสิเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแสดงว่ายังคิดไม่จบสรุปก็คือ
<chuckles> อืม อืม
อ่ะสำหรับผมนะผมแยกแล้วกันมีคนที่วิพากษ์วิจารณ์ด้วยความเป็นห่วง และมีความเข้าใจและเป็นประโยชน์มากๆมีผมว่าดีจังนะครับและอยากให้มีเยอะๆด้วยผมชอบเพราะมันช่วยกันอุดรอยรั่วได้ดีนะครับและผมก็อยากเข้าใจมากขึ้นและช่วยกันลดความเสี่ยงนะครับกับคนที่เต็มไปด้วยอคตินะครับแล้วก็เอาเวลาใครเอาง่ายๆคือผมพูดอยู่ประมาณล้านรอบว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดี
อืม อืม
แต่ผมรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นการที่ผมบอกผมรู้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าผมสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนเลย แต่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนผมมั่นใจ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันจะเกิดขึ้นในฐานะที่มันเป็นนโยบายแล้วมันมีการพูดออกมาขนาดนี้แล้วถ้าเขาถอยมันก็แปลกอยู่นะฮะเรามาช่วยกันคิดว่าทำยังไงจะทำให้มันเกิดขึ้นแล้วมีประโยชน์มากที่สุด ดีไหม เอาง่ายๆแค่นี้ก็ได้นะ แล้วอย่างเช่นเมื่อเช้านี้นะเมื่อเช้านี้อ่านจัดรายการจัดกับพี่อ้อยนภาพรนะซึ่งเป็นคนที่ไม่การเมืองเลยอ่ะแต่พอเขาฟังเขาก็พูดว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีไหมอ่านก็พูดแบบนี้แต่บอกว่าแต่นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เราจะมีการใช้นโยบายแบบนี้โดยเป็นเงินดิจิทัลไม่เคยมีมาก่อนในประเทศ อันที่สองคือจะมีการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วผมตื่นเต้นกับมันคือมันจะสามารถ trace ได้อย่างชัดเจน ว่าเงินนี้ คูณกี่เท่า
อืม
multiply กี่รอบ มันเช็คได้แน่นอนมันไม่เหมือนกับอยู่ดีหยิบเงินให้พี่แขก
อืม
10,000 แล้วอาจจะไปตามที่ไหนแล้วว่าแบงค์หมื่นตอนนี้มันกลายทอนกลับมาเป็น
อืม
กลายเป็นแบงค์ร้อยกลายเป็นเศษเหรียญแล้วกระจายไปอยู่ที่ไหนกี่รอบแล้วเข้าไปปุ๊บแล้วไปอยู่ในตู้เซฟของใครสักคนหนึ่งนิ่งๆแล้วไม่หมุนต่อเลย
อืม
แต่การเป็นเงินดิจิทัลมันต้องหมุนต่อแน่นอน เพราะไม่มีใครอยากเก็บเงินดิจิทัลไว้เพราะมันจะหมดอายุเมื่อ6เดือนเพราะฉะนั้นทุกคนจะมีความพยายามในการใช้มันใช้มันใช้มันมันจะเกิดการมันเกิดอย่างนี้แน่นอนอันนี้ผมพูดโดยที่ผมไม่ได้เข้าข้าง ผมพูดถึงสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติแต่พี่แขกเมื่อเช้านี้ขณะอ่านพูดในพื้นที่ที่ไม่มีการเมืองนะอย่างเช่น Green Wave โอ้โหคนด่าแบบ
อื
นี่ไงเข้าข้างเอาอะไรมาใส่หัวคนคือ
ม
แล้วมีโทรหลังไมค์โทรมาด่าด้วยนะแต่ไอ
อืม
คนที่รับหลังไมค์ก็บอกว่าโทษนะคะฟังอยู่หรือเปล่า
อืม
<laughs> ฟังอยู่หรือเปล่า
<coughs> เออ
เราไม่ได้พูดว่าเห็นด้วยแต่กำลังอธิบายว่ามันจะเป็นอย่างไรและในที่สุดมันจะได้ประโยชน์หรือไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าฟังแล้วอย่าด่าด้วยอคติผมรู้นะตอนนี้บางคนแยกไม่ได้หรอกแล้วก็บอกว่าก็นี่ไงแบกกันอยู่2คนเนี่ยอย่างเงี้ยสมมตินะตอนนี้ก็มีเนี่ยเห็นว่าแบกกันอยู่นั่นแหละแบกเมื่อยไหมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้อีกคนที่พูดแบบนี้
อืม อือฮึ <laughs>
คือ ไม่ได้ฟังเลยเหรอชีวิตนี้อ่ะไม่ได้ฟังให้มันเข้าใจเลยเหรอซึ่งเข้าใจไม่ต้องเห็นด้วยเข้าใจไหมไม่เคยบังคับให้เห็นด้วยและผมยังไม่รู้เลยผมเห็นด้วยกับอะไรแต่ผมเป็นคนที่พยายามทำความเข้าใจเสมอ แม้จะไม่เห็นด้วยรอบที่1,800,000เช่นเดียวกันกับตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้มีนักวิชาการกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่เห็นด้วยก็คือไม่เห็นด้วย
อืม
ผมคิดว่าผมอยากเชิญชวนให้ทุกคนร่วมกันทำความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่เห็นด้วย หลังจากคุณเข้าใจแล้วลองไปทำความเข้าใจกับฝั่งที่เห็นด้วย แล้วคุณและเราจะฉลาดขึ้น โดยที่ยังไม่ต้องรีบตัดสินว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่คุณอาจจะมาพร้อมกับความคิดก็ได้ว่าจริงๆถ้าทำแบบนั้นทางฝั่งนี้เขาเสนอและถ้าทำแบบนี้กับที่ทางฝั่งนี้เขาเสนอจะลดความเสี่ยงของความล้มเหลวและเพิ่มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยกันไม่ดีหรอ
คุณอ่านจำได้ไหมตอนที่เราสร้างไอ้สถานีรถไฟฟ้า BTS ต่างๆอะแล้วตอนนั้นกรุงเทพมันเละตุ้มเป๊ะมากเลยเนาะจากการก่อสร้างอะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มีการประท้วงอะโรงเรียนมาแต่ประท้วงไม่ให้มาสร้างจำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้จำได้ จำได้จำได้อุ้ยติดป้ายกันเต็มไปหมด
แล้วก็ eventually มันก็สร้าง แล้วคนที่ไม่เห็นด้วยณวันนั้นน่ะวันนี้ก็นั่ง BTS <chuckles>
แต่ต่อให้เขานั่ง BTS เขาก็อาจจะยังไม่เห็นด้วยก็ได้นะ
คือไม่คือ ก็เขาก็ไม่ผิด ใช่ๆเออพี่ไข่กำลังจะบอกว่าการที่นโยบายมันมี
เขาก็ไม่ผิด
Mega Project อะไรมาสักอย่างหนึ่งอะมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีคนเห็นด้วยหมดทุกคน
ผมก็ไม่เห็นด้วยกับ BTS พี่แขก
แล้วในทุกๆโครงการขนาดใหญ่หรือโครงการแปลกๆโครงการที่มันใหม่มากเนี่ย มันจะต้องมีคนออกมาประท้วงต่อต้านเยอะมาก แต่หน้าที่ของรัฐก็คือถ้า you มั่นใจอะถ้า you มั่นใจ you study มันดีแล้ว you ก็เดินหน้าทำ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ